คุณผู้ชมคะตลอดปี 2564 ที่ผ่านมานะคะเราเห็นความต้องการสินค้าไทยนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะส่งผลทำให้ภาพการส่งออกเนี่ยเป็นพระเอกในการผลักดันด้านการเติบโตของเศรษฐกิจไทยดังนั้นค่ะในช่วงรอยต่อแบบนี้นะคะวางแผนไปจนถึงปีหน้า 2565 สำหรับผู้ประกอบการด้านการส่งออกนั้นจะเห็นโอกาสและความท้าทายอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะไปพูดคุยกันค่ะกับดร.รักษ์วรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการจาก EXIM Bank ค่ะสวัสดีค่ะดร.รักษ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณพานครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะมาในโอกาสนี้นะคะในช่วงรอยต่อโค้งท้ายปีพอดีเลยค่ะดร.ลักษณ์คะอยากจะช่วยประเมินกันสักหน่อยนะคะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในช่วงรอยต่อแบบนี้เรามองอย่างไรบ้างคะ
ผมมองว่าเราเป็นเสือนะครับปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นเสือที่อาจจะมีบาดแผลก็คือบาดเจ็บนะครับแล้วก็เป็นแผลที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลึกในปี
ค่ะ
64 เนี่ยโลกทั้งโลกเนี่ยเติบโตอยู่ประมาณ 6% นะครับประเทศไทยเราคาดว่าเราน่าจะจบปีนี้ที่ประมาณ 1% ก็คืออาจจะไม่ได้โตมากนักเมื่อเทียบกับคนอื่นในภูมิภาคเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะโตได้ประมาณ 5% เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเสือที่แข็งแรงขึ้นแต่บาดแผลมันก็ยังมี เอฟเฟกต์ที่ทำให้เราเองเนี่ยก็ต้องมาเผชิญหน้ากับความท้าทายหลายๆอย่างอันแรกนะครับก็คือเป็นเสือที่หัวใจยังอ่อนแรงก็หมายถึงว่าในปีหน้าเนี่ยพวก zombie firms นะครับก็สัดส่วนของธุรกิจ SME ที่หลังจากมาตรการภาครัฐที่ช่วยเยียวยาแล้วถ้าไปต่อไม่ได้เนี่ยอันนั้นก็จะส่งผลในเรื่องของการชำระหนี้ก็ดีหรือว่าอาจจะต้องมีการปิดกิจการไปบ้างภาคการบริการนะครับยังฟื้นตัวช้ากว่าภาคการผลิตแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยอุปสงค์ในประเทศเนี่ยจะเป็นไปอย่างค่อยๆฟื้นนะครับก็เป็นที่มาว่า มันน่าจะส่งผลที่ดีขึ้นแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยการส่งออกยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องในมุมของ การท่องเที่ยวก็คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ประมาณ 5-6 ล้านคนก็อาจจะเติบโตได้ดีกว่า 2 ปีที่ผ่านมาแต่มันก็ยังไม่กลับไปสู่จุดเดิมนะครับหน้าตาการเติบโตมันจะเหมือน square root นะครับคุณแพนก็หมายถึงว่ามันมีช่วงดิ่งลงแล้วก็มันมีช่วงที่ผงกหัวขึ้นแต่ไอ้การผงกหัวขึ้นครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะกลับไปไม่เท่ากับเส้นเดิมเพราะฉะนั้นภาพนี้เนี่ยมันก็เป็นภาพที่เราก็ต้องค่อยๆปรับในการที่จะ
ค่ะ
ดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจของแต่ละบริษัทนะครับอันนี้คือภาพของปี 65 คร่าวๆครับ
ค่ะพอเห็นภาพเลยนะคะว่าแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจไทยนั้นยังมีโอกาสเอื้อละนะคะให้กับผู้ประกอบการที่อยู่ในช่วงของการฟื้นตัวหรือว่าแข็งแรงพอจะสามารถเติบโตในเรื่องของการส่งออกต่อไปได้นะคะในยุค Next Normal ที่แนวโน้มการส่งออกของไทยเนี่ยยังคงจะเพิ่มต่อเนื่องในปีนี้หลังโควิดคลี่คลายเรามองโอกาสการเติบโตและก็ภาพปัจจัยต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนยังไงบ้างคะดร.คะ
ถ้าเทียบกับ ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพได้ง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าประเทศไทยยังเป็นพระเอกนะครับแต่เป็นพระเอกที่อาจจะสูงวัยละคือเป็นพระเอกที่แก่ขึ้น
ค่ะ
ทำให้ ความคล่องตัวเนี่ยมันค่อนข้างลดลงนะครับใน next normal ของเราเนี่ยอันแรกก็คือเป็นพระเอกที่ยังได้บทละครดีคำว่าบทละครดีก็คือเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันเริ่มเปิดนะครับอย่างปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5.9 ถึง 6% ปีหน้าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับการค้าโลกก็เติบโตอยู่ใกล้ๆ 7% เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็น สิ่งที่ทำให้ ภาพที่เห็นว่าในความเป็นพระเอกสูงวัยของประเทศไทยเนี่ย ตัวบทละครเนี่ยมันก็ยังนะครับยังมีเสน่ห์ก็หมายถึงว่าสินค้าของเราเนี่ยมันก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคอาหารผลไม้นะครับของใช้ในบ้านสินค้าทางการแพทย์อิเล็กทรอนิกส์อาจจะ Market Share ลดลงแต่ก็ยังต้องการอยู่ในขณะเดียวกันยังได้เล่นกับนางเอกดาวรุ่งอย่างเช่น RCEP นะครับก็คือข้อตกลง RCEP มีผลบังคับใช้วันที่1มกราคม65ก็หมายถึงว่าตลาดก็จะใหญ่ขึ้นนะครับมีตลาดผลไม้ที่สดใสมีตลาดยานยนต์มีตลาดเคมีภัณฑ์แต่ในขณะเดียวกันส่วนที่ เป็นการแข่งขันจากพระเอกหน้าใหม่เนี่ยมันก็มีสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอย่างที่เรา คุ้นชินกันแล้วก็ในขณะเดียวกัน อัตราส่วนแบ่งใน Market Share เนี่ยมันก็จะค่อนข้างลดลง FDI เมินหน้าจากเราไป ประเทศเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นที่มาของมีพระเอกหน้าใหม่ที่เข้ามาแย่งบทแย่งละครในขณะเดียวกันการดีลงานละครยากขึ้นก็มีปัญหาเรื่อง supply chain disruption นะครับขาดแคลนวัตถุดิบนะครับขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ ในขณะเดียวกันสายเดินเรือก็ยังเดินได้ไม่ปกติเมื่อเทียบกับปี 62 ต้นทุนการผลิตมีและค่าขนส่งยังสูงอยู่นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันตลาดละครในจีนซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ก็ชะลอลงก็เป็น China Effect นะครับเศรษฐกิจจีนชะลอแน่นอนปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนโยบาย Zero COVID-19 และไม่อนุญาตให้ประชาชนเดินทางออกนอกประเทศได้อย่างเสรีเหมือนเดิมอันนี้ก็คือภาพของพระเอกสูงวัยที่ชื่อว่าประเทศไทยครับ
ค่ะนะคะเห็นภาพชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าในมุมมองของผู้ประกอบการล่ะคะที่อยากจะโตด้านการส่งออก เจอแบบนี้แล้วทางเรา EXIM Bank ซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้จะให้คำแนะนำกับเขายังไงบ้างคะ
อันแรกผมอยากให้เข้ามาที่ตัว Exim นะครับตอนนี้เราไม่ได้ให้แค่เฉพาะสินเชื่อเราทำหน้าที่เป็น
ค่ะ
Financial Advisor ด้วยก็หมายถึงว่าเราเป็นที่ปรึกษา เราอยากที่จะให้พวกคุณ ได้เข้ามาใช้บริการเรามากขึ้นนะครับบริการเราตอนนี้เราก็เปิดกว้างในหลาย channel ไม่ว่าจะเป็นในมุมของLINE Ad นะครับ Exim Thailand หรือแม้กระทั่ง Facebook สามารถที่จะโทรเข้ามาที่ call center ได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เข้ามาหาข้อมูลหาความรู้กับพวกเราก่อนว่าตลาดไหนที่สินค้าของเราน่าจะมีศักยภาพพอที่จะแข่งขันกับคู่แข่งได้นะครับกำลังซื้อในต่างประเทศตอนนี้มากมายมหาศาลนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นต้นทุนทางการเงินเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่เราบอกว่าเป็นคู่แข่งเนี่ยแต่ต้นทุนของเราถูกกว่าเขาเกือบครึ่งนะครับประเทศไทย ดอกเบี้ย SME ก็ถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับภูมิภาคนะครับเรายังสามารถที่จะแข่งต่อได้ e-commerce นะครับสามารถที่เข้ามาใช้ Thailand Pavilion ที่ Exim เปิดบริการให้อย่างฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในขณะเดียวกันที่สามารถที่จะเข้ามาเทรนกับเราในการที่จะค้าขายในโลกที่เป็นโลกเสมือนหรือ e-commerce ได้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้พร้อมกับพันธมิตรของเราในทุกๆรูปแบบเลยนะครับนอกเหนือจากสินเชื่อเพราะฉะนั้นธนาคาร EXIM Bank ไม่ได้เป็นแค่ธนาคารที่กำลังคุยกับคุณในเรื่องของสินเชื่อเราเป็นธนาคารที่เตรียมความพร้อมเพราะฉะนั้นเรามีหลายๆอย่างที่เราอยากที่จะแนะนำให้ผู้ประกอบการเข้ามา สร้างสิ่งที่เราเรียกว่า global mindset กับ EXIM Bank Thailand ครับ
ค่ะอยากจะให้ดรช่วยฝากทิ้งท้ายเอาไว้สักหน่อยนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่กำลังเดินหน้าเรื่องของการส่งออกแรงบันดาลใจและแนวคิดดีๆที่เขาควรจะมีในช่วงเวลานี้ค่ะ
ก็อันแรกก็คือเราต้องทำตัวให้เป็นเหมือนเป็ดนะครับก็คือต้องรู้รอบนะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี
ค่ะ
องค์ความรู้หรือว่าเกร็ดอะไรเล็กๆน้อยๆในการที่จะสร้างตัวตนที่ชัดเจนขึ้นใน global scale นะครับเราต้องรอบคอบแล้วก็ต้องใส่เสื้อเกราะก็หมายถึงว่าเราต้องรู้ว่าวิธีการป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินวิธีการป้องกันความเสี่ยงจากการ
ค่ะ
ผู้ซื้อสินค้าเราเบี้ยวนะครับไม่ชำระสินค้านะครับเราต้องรู้ว่าวงเงินสั้นกลางยาวแต่ละชนิดเป็นอย่างไรใช้วงเงินให้เก่งขึ้นนะครับก็คือต้องรู้ เรื่องเกี่ยวกับเงินทุนที่รอบด้านและท้ายที่สุดเราอยู่คนเดียวไม่ได้เราต้องรู้ในการที่จะ เสาะหาสิ่งที่เราเรียกว่าพันธมิตรที่จะต้องเอามาอยู่รอบกายนั่นก็คือสูตรในการที่จะทำธุรกิจในโลกของ Next Normal นะครับรอบรู้รอบคอบรอบด้านและรอบกายครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับคำแนะนำดีๆนะคะแล้วก็มุมมองต่อทิศทางของการส่งออกไทยในปีหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยู่ในแวดวงของการส่งออกนะคะและอยากจะเตรียมพร้อมให้แข็งแกร่งนะคะรองรับกับการเติบโตในช่วงโค้งท้ายปีแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึง Next Normal ปี 2565 ต้องไม่พลาดนะคะสามารถที่จะหาพันธมิตรที่เข้ามาช่วยทั้งในเรื่องของความรู้และก็สภาพคล่องรวมไปถึงความเชี่ยวชาญด้านอื่นๆด้านการส่งออกได้ที่ EXIM Bank ละค่ะ